เอ้ยเล็กดีหน่อยฮะ
เฮ้ยรีบร้อนไปไหน เดี๋ยวเปี้ยนถึงออก
ทำไมไม่เอามีดมา
เดี๋ยวมีคนยังมีปืนนะเนี่ย เกินยัง ไม่ได้จะพอถึงกรุงเทพก็ดี จากนี่เอาไปกรุงเทพก็มีปัญหา จะจากกรุงเทพไปทีละบ้านนี่
เอ้ยต้องไปหาที่บ้าน
ไกลไม่เห็น
ไกลไม่เห็น ไกลเห็นภาพผ้า ภาพผ้ามองดูไม่ชัด เป็นไงเด็กนักเรียนนั่งลงเลยนะเด็กนักเรียน
นี่กางเกงลูกเสือสมัยม.5 เนี่ยว่ะเนี่ย
ยังเก็บใช้ได้
กระเป๋า
บ้านรับเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไม่เปิดเอาเองเนี่ย
นี่คุณมาจากไหน
แต่ไม่พร้อมเลย
แต่แล้วไม่เปิดได้ด้วยเหรอ
ทำหน้าที่ไม่ครบถ้วน
แล้วไอ้เคยด้วยนะไอ้คนดำ
เราอยู่เยอะนะ เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่
เชียงใหม่ ปีหน้าเชียงใหม่
เชียงใหม่เชียงใหม่
ตามวิธีออกนะ
หยุด
เฮ้ยไปเกาะกูดเว้ย
ไปเกาะกูดก่อนกันแล้ว
ปีหน้าไปเกาะกูดเว้ย
หมดนะฮะ ผมถามเรียนว่า
โอ้โห ถามเรียนเลย
เรากำลังรอน้ำมันอยู่ ถ้าหากน้ำมันไม่มีเนี่ยเราจะอยู่กลางทะเลซึ่งกลางทะเลมันไม่ดีด้วยการ
ตั้งแต่เมื่อคืนทำไมคุณไม่เตรียมไว้ล่ะ
นอกจากฉลาม เราจะ ยังมีแผนไทยอีก
เซ็น
โอ้โหนี่คนธรรมดาทีนะ
ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดาแล้วถ้าเธอจะเอาทรานสคริปต์เธอต้องมาขอนะเนี่ย
เปลี่ยนเป็นเอหมดเลยได้ไหม
Registrator ก็ยังอยู่อีกเหรอ เราจะทำประวัติยังอยู่อีกเหรอ ไม่แน่ใจว่า จะได้ไปหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้โทรไป ชวน ยุ้ย สองชั้นนี่หว่า มีสองชั้น บ๊ายบาย แล้วไปถ่ายตะกรรมล่ะเป็นห่วง
เป็นมือกล้องไม่มีลูก
แล้วไง กดแล้วขอแล้วไง
กดปิด กดที่เดิมอ่ะ
กราบเรียนท่านนายพล ท่านดร.ภักดี และ เภสัชกรรุ่น2511พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานทั้งหลาย ผมรู้สึกยินดีมากที่ได้มีโอกาสต้อนรับ เพื่อนเภสัชกรรุ่นเดียวกันที่มา meeting ที่จังหวัดตราดแห่งนี้ ซึ่งเราก็เคย plan กัน ไว้ตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคม 2536 มาแล้วว่าพวกเราจะมา meeting กันที่นี่ และวันนี้ความจริงก็เป็นจริงขึ้นมาแล้วนะฮะ แต่เป็นหน้าที่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่ ปกติเนี่ยผมมีรถมีเรือเร็วนะฮะ แต่ว่าเรือเร็วลำนั้นมัน พอขาด เราถึงได้เรือเร็วขนาดกลางขนาดนี้นะครับ
เรือเร็วขนาดกลาง
ปกติเรือเร็วจะใช้ประมาณ2 ชั่วโมงแต่บัดนี้ได้เรือขนาดนี้ก็ประมาณ บวกไป2 ชั่วโมง ก็อย่าว่ากันครับเพราะว่า เรามา meeting กันก็อย่า ถือว่าความลำบากนะเป็นอุปสรรคสำหรับการ meeting กันเพราะว่า
วัตถุประสงค์จะให้อยู่นานใช่ไหม
วัน ปีหนึ่งเราจะมีการเห็นหน้าเห็นตาซึ่งเมื่อก่อนเคยหน้าดำคล้ำเครียดทำแลบหนีแลบแล้วก็ลอกแลบมาตลอดนะบัดนี้เราได้เพื่อนและหลาน นะฮะ โดยผมได้จองอาหารไว้แล้วที่ภัตตาคารเฟื่องฟ้านะครับ แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่เรารับทานอาหารเรียบร้อยแล้วเราก็ พวกเพื่อนผมก็จะนั่งรถกลับกรุงเทพนะครับ อันนี้ ยังไงก็แล้วแต่ผมจะพยายามเร่งเวลาให้กระชับมากขึ้นเพื่อที่จะได้กลับถึงกรุงเทพเร็วขึ้นเพราะอย่างน้อยสุดอาจารย์ต้อยจะต้องไปสัมภาษณ์ลูกสาวนะ ครับขอบคุณเพื่อน
เตรียมสคริปต์
60 60 60 60เฮ้ยเอาไว้เป็นหลักฐานเหรอ
เดี๋ยวลุ้นถ่ายตอนลุ้นหน่อยถ่ายตอนลุ้น
60
5 ต่อ 5 ต่อ
60
ยังไม่มาเรื่องการเดิน
ของจิตของใจกันแล้ว
เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ
จะไปดี
ระวังนะ
ไม่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอากระเป๋า
ไม่ไปดี
ไปเดี๋ยว ไปก่อนนะคะไปก่อน ไปยืนที่หาดก่อน เฮ้ยเดชส่งกระเป๋าสีดำมาให้เรา
เรื่อยๆเลยครับ
ไอ้เดช กระเป๋าสีดำของเราอ่ะ
อ้าวก๊อฟ
ขอบคุณมากค่ะ แล้ว มันถ่ายอะไรของมันอ่ะ
เอากระเป๋า
เอาเลยเข้าที่เข้าใจแต่ก็ที่บ้านมีนอนได้เลยนะ
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้เธอไม่รู้เหรออะไรวะตัวอะไรวะ
ก็มานอนที่ มันไม่สดชื่นอย่างหนึ่งนะ
นี่ยาเสร็จฉันเล็กขึ้นไปอยู่บนไอ้ฝาไอ้นั่นแหละลังน้ำแข็งอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไม่มีที่ใครที่เราตรงนั้น
อ๋อ
เอาเลย
ขึ้นไปเหมือนกับพระสังฆจายเลย
จริงน่าจะนอนสัก2 คืนนี่เลย
เพื่อเถอะ
นะไม่คุ้มจูใจเลย
ขอให้ปีหน้าเนี่ยผมจะ
มัน เดินทางเนี่ยตั้งห้า มาไม่ได้นะ
คนไงแล้วพี่สุนันก็ได้อะไร
นิมนต์เป็นคนแล้วนิมนต์อ่ะ นิมนต์ที่เราอ่ะ ทำที่หลังครัว
พี่สุนันก็ได้พวงมาลัยพี่สุนันก็ได้
มนต์นี่ใช่
ก่อนหน้านี้ท่านเป็นเจ้าของ น่านน้ำของประเทศไทยนะครับ ชื่อท่านคือ พลเรือโทธนงศิริรังสีครับ ปัจจุบันท่านเป็นประธานที่ปรึกษากฤษดานครครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านประธานฝั่งนี้แนะนำนะครับ มีพันเอกขออนุญาตนะพันเอกผมเหมือนกันนะครับ พันเอกชาญชัยครับพันเอกพิเศษชาญชัยรามโกมุตครับ อยากกระซิบนะครับ จุฬาเหมือนกันนะครับ น้องพี่สีชมพูเหมือนกันนะครับ วันนี้ท่านจะมาครวญเพลง12เพลงนะฮะ แล้วก็โต๊ะโน้นนะครับถ้าดูให้ดีหลายท่านคงจะพอจำหน้าได้นะครับก่อนนะครับ ท่านบิ๊กสุของผมนะครับท่านสุพจน์ครับ ท่านเคยเป็นอธิบดีศาลนะครับผู้พิพากษาศาลฎีกาถ้าท่านมีคดีอะไรก็กระซิบท่านได้นะครับ โทษเบาจะหนักโทษหนักก็จะหนักยิ่งขึ้นนะ แล้วเรามีจุฬาอีกท่านนะครับที่อดแนะนำไม่ได้นะครับ หลายท่านคงจะรู้จักได้ยินชื่อนะครับ คุณ รัชดากฤษดาธานนท์ครับ ท่านเป็นกรรมการบริหาร ITF นะครับบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ ITF คุณไหมครับ แล้วก็ ผมเก็บ บุคคลสำคัญทั้งวันทางซ้ายไว้ก่อนนะครับแล้วก็ คุณหมอทั้งหลายจะซื้อบ้านนะครับตอนนี้ลดแสนถึง500,000นะครับ ก็กฤษดานครนะครับ แล้วก็ บุคคลท่านหนึ่งเป็นสื่อมวลชนนะครับวันนี้แอบมากับเรานะครับ คุณพี่สง่าต้องเรียกคุณพี่เลยนะครับ ตอนนั้นมีอีกท่านหนึ่งนะครับที่ หลายท่าน มองไปแล้วเอ๊ะเคยเห็นหน้าในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ แล้วก็ เมื่อสัก2 สัปดาห์มานี้นะครับมีรูปกับท่านรัฐบุรุษ ท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับในหน้าสี่ของไทยรัฐ ท่านสั่งผมมาว่าห้ามแนะนำนะเพราะว่ารู้จักกันแล้วนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนะครับ คุณวิชัยกฤษดาธานนท์ครับ จำหน้าได้ไหมครับ
จำได้ครับผม
คุณนะครับ ถ้าเกิดซื้อบ้านท่านวันนี้ลดมากกว่า MD KMC นะครับ บุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับที่ ผมคงได้แนะนำหมดแล้วเพื่อ ถ้าเกิดท่านมีลูกมีหลานนะครับอยากจะเข้ารามคำแหงเข้าไม่ได้ก็บอกผมนะครับผม สวัสดีครับขอให้ทุกท่านสนุกสนานนะครับ
เอาที่ ท่านโฆษก ได้แนะนำให้พวกเราฝั่งขวาเนี่ยฮะ ได้ทราบว่าใครเป็นใครใน สถานที่แห่งนี้นะฮะ พวกกระผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้มารู้จักกับท่านโดยบังเอิญนะฮะโดยบังเอิญนี่ผมย้ำเลยว่าโดยบังเอิญ เพราะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าพวกเราจะได้รู้จักท่านที่ เป็นบุคคลสำคัญในวงการธุรกิจ ของเมืองไทยนะฮะ เพราะฉะนั้น พวกเรา เภสัชกรรุ่น 2511 เนี่ย จุฬานะฮะ ยินดี จะ ยินดีอย่างสูงที่ได้รู้จักกับท่านผู้มีเกียรติในวงสังคมชั้นสูงของเมืองไทยในขณะนี้นะฮะ
จะฟังเพลงแล้ว
โอกาสนี้นะฮะ ผมก็ไม่มีอะไรจะกล่าวนอกจากว่า โดยบังเอิญที่เรามาเจอกันแล้วผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยให้ท่านที่อยู่ฝั่งซ้ายของพวกเราทั้งหมดนะฮะ ให้เดินทางกลับ ด้วยความปลอดภัย จงทุกท่าน ครับ ขอโทษ
อยากกลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อยากเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาพัดกันไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าลงไปเจือไกล เดินทางไปอย่างวันไหวใครกันไป ในดวงตะวันตกเป็นแสงสีทอง กระจ่างข้างล่างที่ไฟทองและสองสามเมื่อดอกไม้แย้มบานมีคนรักผู้มีหวัง วันแดดร้อนฟ้าฉันยิ่งใหญ่ ให้เธอ ถ้าเพียงตัวเธอไม่มี จะกลับดวงใจให้เธอหายอะไร จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน สายน้ำเย็นวันร้ายยังไม่อ่อน คอย เธอสมยอมอย่างกัน
อย่างนี้โดยหมายความว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่ทราบว่าใครเป็นใครนะครับแต่ที่แน่ๆนะผมมีความรู้สึกว่าความเป็นกันเองนะครับแล้วก็ ด้วยสายตาต่างๆเนี่ยล้วนเป็นมิตรไมตรีนะครับผมและคณะใคร่ขอมอบ นะครับ มอบสิ่งที่คิดว่าเพื่อสร้างมิตรไมตรีที่จะมีต่อกันต่อไป มากๆนะครับให้กับท่านทั้งหลายกรุณารับไว้ ด้วยความจริงใจครับ ครับขอหมดเลยครับเพราะว่าไม่ทราบว่าท่านผู้ใดชอบรถชนิดไหน แสดงว่ามอบให้ด้วยความจริงใจเพราะ ใจท่านจะไปทางไหนผมก็ผูกไว้หมดแล้ว นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านร้องเพลงให้ฟังก็พอแล้ว เดี๋ยวท่านร้องเพลงให้ฟังก็พอแล้วครับ ครับ
ไม่ได้มอบไป
เอาไม่
สิ่งที่ พวกเราเนี่ย น่าจะ เป็นมิตรที่ดีต่อกันในอนาคต
ครับครับ
เพราะว่าพวกผมเนี่ยคือ จากสุราไม่ได้
ครับ